รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ18ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอาเมานะครับที่สเต็ปสองนะครับวันนี้วันพุธนะครับที่8นะครับกันยายน2 5 6 4นะครับวันนี้นะครับอาเมาก็หยิบบอลนะครับมาฝากอยู่2คู่นะครับนะครับคู่แรกนะครับก็เป็นบอลนะครับนะบอลโลกโซนยุโรปนะครับระหว่างครับโคโซโวนะครับนะ กับสเปนนะครับเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับคู่ที่สองก็เป็นโปแลนด์กับอังกฤษนะครับเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับนะเตะเวลาเดียวกันหมดนะครับไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับเมื่อคืนนะครับหมอให้เชียร์ไปที่นะครับคู่แรกนะครับเชียร์ไปที่ฝรั่งเศสนะครับนะครับเชียร์ไปที่ราคานะครับลูกค้นครบสองครับคู่นี้ครับก็ กินครึ่งกันไปนะครับสําหรับคู่แรกนะครับนะครับคู่ที่2นะครับคู่ที่2นะครับให้เชียร์ไปที่นะครับนะเชียร์ไปที่เวียดนามนะครับที่ราคานะครับลูกครึ่งนะครับคู่นี้ก็รับซับกันไปนะครับหน้า YouTube นะครับสเต็ปสองก็แตกกันไปนะครับนสำหรับ2ตัวหน้า YouTube นะครับส่วนนะครับบอลสเต็ปสี่นะครับ ขอเมานะครับไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านนะครับทก่านนะครับนะไม่ผ่านนะครับส่วน VP นะครับก็กินกันไปเหมือนเดิมนะครับบอล VP นะครับเมามานะครับให้ไปในกลุ่มให้เนี่ยนะครับคู่เวียดนามไปเลยนะครับมั่นใจมากมานะครับเพราะเกมเยือนของเขานะครับนัดที่แล้วแลก็ถ้าไม่โดนใบแดงนะโอ้โหบอกตรงๆครับเล่นดีมากๆนะสลับเวียดนามนะครับนะมาดูครับวันนี้นะครับ มาดูคู่แรกก่อนนะครับอังกฤษนะครับกับโปแลนด์นะครับดูสถิตินะครับห้านัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับโปแลนด์นะครับไปเยือนนะครับแพ้นะครับสองหนึ่งนาทีสองไปเยือนอีกแพ้อังกฤษอีกสองสูญนะครับนาทสามได้ในบ้านเสมอในหนึ่งนัดนาทีสี่ไปเยือนแพ้สองหนึ่งนาทีห้าครับได้ในบ้านแพ้สองหนึ่งส่วนใหญ่นะครับอังกฤษชนะได้หมดนะครับนะส่วนส่วนใหญ่เลยครับนะมาดูครับห้านัดหลังสุดนะครับของ โปแลนด์นะครับนัดแรกไปเยือนนะครับชนะ7-1นะครับนัดที่2ครับเล่นในบ้านชนะ4-1นัดที่3นะครับแพ้สวีเดนไป3-2นะครับนัดที่4นะครับเสมอกับสเปนไปครับที่1-1ครับไปเยือนนะครับนัดที่5นะครับแพ้สโลวาเกียไปนะครับ2-1นะครับมาดูครับเกมเย้านะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกครับชนะ4-1นัด2เสมอ2ันัด3เสมอ1-1นัด4ชนะ3-0นัดที่5แพ้2-1นะครับ นะครับในบ้านนะครับ5นัดนะครับชนะ2เสมอ2แพ้1เกมนะครับมาดูครับ5นัดล่าสุดนะของอังกฤษนะครับนัดแรกครับชนะนะครับ4-0นะครับในบ้านนะครับนัดที่2ไปเยือนนะครับชนะ4-0นัดที่3ไปเยือนเสมอ1นนัดที่4นะครับในบ้านเสมอ1นนัดที่5นะครับชนะยูเครนไปที่4-0นะครับนะชนะ3นะครับเสมอ2นะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับ5นัดล่าสุดนะครับ ดูครับเกมเยือนนะครับฮันน่าล่าสุดนะครับของอังกฤษนะครับนัดแรกชนะ4-0นัด2เสมือน1นัด3ชนะ1-0นัด4ชนะ2-0นัดที่5แพ้2-0นะครับชนะ3นะครับเสมอ1แพ้1นะครับอ่ะมาดูที่แฮนดิแคปนะครับแฮนดิแคปนะครับเดทแรกก็เปิดมานะครับที่ราคานะครับ ครึ่งคบลูกครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่0.99ครับส่วนเทมเยืยนอยู่ที่0.94เลทที่สอราคาคงที่ครับครึ่งควบลูกครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นนะครับอยู่ที่1.07นะครับส่วนททมเยืยนน้ำไหลลงอยู่ที่0.86ครับเลยราคาเวอร์ครับเลยแรก2ลูกควบ2ลูกขึ้นทั้งเรทแรกแล้วก็เลทที่2นะครับนะครับไปดูหน้าเว็บกันแป๊บหนึ่งนะครับอมาดูน้ำครับน้ำปูแลน้ำเยอะนะครับอังกฤษนี่นะครับน้ำน้อยนะครับน้ำน้อยนะครับ ครับอ่ะมาดูที่นะครับเหลตแรกก่อนครับครึ่งครบลูกนะครับนะครับเหลที่สองนะครับราคาโอเวอร์นะครับเอาหมาหมอนครับว่ามันมันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับแต่มันยังน้อยปีนี้นะถ้าเป็นเหลตราคาสองลูกก็ถือว่าโอเคนะครับนั้นสุดๆเลยนะครับนะสองลูกครบสองลูกครึ่งก็โอเคอยู่นะครับสําหรับครึ่งครบลูกนะครับแต่มันยังน้อยไปนิดนะครับแต่นะครับน้ําทิมเยือนน้ําลงนะครับน้ําไหลลงอยู่ที่ศูนย์จุด แ6นะครับแบบนี้ก็ต้องเชียร์ทีมเยือนนะครับนะคูแรกนะครับเชียร์ไปที่นะครับอังกฤษนะครับดูคู่ที่2ต่อนะครับคู่ที่2นะครับโคโซโวกับสเปนนะครับนะครับล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับนะนะครับล่าสุดเลยครับนัดเดียวนะครับที่เจอกันนะครับเป็นฝั่งสเปนนะครับกดไปนะครับ31นะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของโคโซโวนะครับนัดแรกเล่นในบ้านเสมอ1-1นัดที่2ครับไปเยือนชนะ1-0นัดที่3ชนะแกมเบียไปที่1-0นัดที่4นะครับแพ้กินีไป2-1นะครับนัดที่5นะครับชนะมอนตาไปครับ2-1นะครับ5นัดล่าสุดนะครับชนะ3นะครับเสมอ1แพ้1เกมนะครับมาดูครับเกมเย่านะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกเสมอ1-1นัด2ชนะ4-1นัด3แพ้3-0นัด4 ชนะ4-0นัดที่5ช,ใ okay. ใ being, ชนะ1-0นะครับในบ้านนะครับชนะ3เสมอ1แพ้1เกมนะครับดูครับ5นัดล่าสุดนับของสเปนนะครับนัดแรกครับในบ้านชนะแบบ4-0นะครับนัดที่2ไปเยือนแพ้2-1นัดที่3นะครับเสมอกับอิตาลีไปที่1-1นะครับนัดที่4เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ไปที่1-1นะครับนัดที่5นะครับเสมอกับโคเอเชียไปที่3-3นะครับชนะ1เสมอ3แพ้1เกมนะครับ ดูครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะของสเปนนะครับนัดแรกแพ้นะครับสองหนึ่งนัดที่สองชนะห้าศูนย์นัดสามชนะสองหนึ่งนัดสี่เสมอหนึ่งนัดที่ห้าเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมนะครับสำหรับสเปนนะครับดูที่แฮนดิแคปนะครับแฮนดิแคปนะครับเลทแรกเปิดมานะครับลูกครึ่งควบสองนะครับ น้ำเจ้าบ้านอยู hmm. no. ่ที่0.94นะครับส่วนที่อยู่ที่0.99ครับเรทที่2ครับไหลขึ้นนะครับอยู่ที่2ลูกครับน้ำเจ้าบ้านนะครับไหลลงอยู่ที่0.86นะครับส่วนเทมเยือนอยู่ที่1.07นะครับอันนี้น้ำไหลขึ้นนะครับเรท้วครับโอเวอร์ครับเรทแรกครับ2ลูกควบ2ลูกควบ3าะครับทั้งเรทแรกแล้วก็เรทที่2นะครับมาดูราคานะครับ2ลูกนะครับ2ลูกนะครับ เลยอราคาเวอร์ครับอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกรึ่งควบสาครับแบบนี้ครับไม่สมดุลนะครับน้อยมากนะครับบวกกับนะครับราคาขึ้นนะครับแต่น้ํานะครับทิมเยือนกับไหลขึ้นไปอีกปกติมันต้องไหลลงครับแต่ดูเจ้าบ้านครับน้ําเจ้าบ้านกลับไหลลงแทนนะครับนะแบบนี้นะครับคู่นี้นะครับเอาหมาขอเชียนะครับนะเจ้าบ้านนะครับนะสรุปนะครับคู่แรกนะครับเชียไปที่นะครับ โคซโวนะครับนะครับลองนครับลองไปเลยครับสองลูกนะครับคู่สองเชียร์ไปที่อังกฤษนะครับนะครับที่นะครับคือครบลูกนะครับนะนะครับสาหรับหน้า YouTube นะครับก็สองตัวนะครับนะในเพจขอเหมาก็สองตัวนะครับใครอยากได้บอลสดนะครับบอลสเต็ปนะครับสเต็ปสี่นะครับก็ไปเอาในกลุ่มของเหมาเท่านั้นนะครับอยากจะเข้ากลุ่มนะครับเข้ามาสอบถามนะครับ ที่ไอดีไลน์ขอเอาหมาครับ ahmao 9 9นะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับก่อนจากกันไปนะครับเอาหมาขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดสำครับให้กดกระดิ่งติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ใที่เด็ดโดดจากเอาหมานะครับวันนี้เอาหมาก็ต้องขอตัวลา์ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ